你好吗？你好。
你好，你好，我叫นิว
เสียงนิวไม่อย่างลั่น
เขาอยากให้ร้องเพลงให้ฟังหน่อย
ลิงชิงเสียเหลี่ยงเช่าเว่ยฉี่เช่าเสียนฟ้านปิงปิงลิงกินปากปากตีซอง
ยืนอะแล้วผมมือ flare gun นะ
โอ้ flare gun เหมือนกัน
เฮ้ยพี่ได้ MK ว่ะ
เราหาเน็ต
ผม10 ลูก
มี9 ลูกครับ
ผมมี10 ลูกครับ
ชุมแล้วผมมี flare gun ทำอะไรได้วะ
ผมทำอะไรผมมี flare gun เหมือนกัน
ใครมีปืนใหญ่บ้างอ่ะพี่ใครมีปืนใหญ่บ้าง
ไม่มี
พี่มี MK
ผมมีระเบิด
หน้าไม้สามรอบ
ผมมี flare gun
ไม่ตอนนี้ flare gun ไม่มีประโยชน์แล้วนี่
ใช่
เรียกไม่ได้
ทำอะไรอ่ะมันใส่หน่วยเก็บของ
พี่เนมถือไว้หลอกว่ามีปืน
ฮะ
หลอกว่ามีปืนไงเดี๋ยวมันสู้เราอุ้ยมันถือปืน
อ๋อถือปืนวิ่งสู้
ปืนแดง
ถือปืนอยู่ว่ะปืน flare gun นะ ถือ flare gun มาทำไมวะนี่
ถือขู่อ่ะพี่เบนเราถือว่าเรามีปืนนะ
ทั้งตี้เรามี MK กระบอกเดียวเองเหรอพี่
flare gun นะครับ
กินลงมาหาพี่กินเอาวินไปเล่นดีกว่าเนี่ยเดี๋ยวพี่ drop ให้แล้วเอาระเบิดไหม
โอเคโอเค
ไปดูครับผมหน่อยได้ไหมพี่
ผมไม่มีปืน
ขาดหมวกว่ะตอนเนี้ยชีวิตกูเนี่ย
สวย
สวยเพิ่ม
ไม่แต่ซ้ำไม่ได้ว่ะพี่
ไอ้นี่ไงนี่ไงเวียดนามเวียดนามเนี่ยถ้าไต้หวันนะไฟกัน
อยากแจมอ่ะพี่กินผมไปแจมได้ไหมคิวก็สำคัญนะ
ใช่ใช่เราแจมได้เราแจมได้
เนี่ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วผมมา
พี่เนเราไม่มีปืนนะ
รับทราบ
เฮ้ยขับไปที่พวกมึงมั้ยน่ะ
มาช่วยหน่อยดิมาช่วยได้ป่ะมาช่วยได้ป่ะ
มาช่วยมาช่วยมาช่วยรถก่อนไอ้ที่เรามาขึ้นรถขึ้นรถ
เฮ้ย
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยพี่ช่วยหน่อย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 
ช่วยอะไรอ่ะนั่นไม่มีปืน
อุ้ยโอ้โหโหไม่ได้ว่ะจีนด้วยอยู่นี่
โอ้โหแล้ว
โอ้โหเอาตัวมาละไม่ทันใช่ป่ะเพิ่มเสียใช่ป่ะ
ไม่ทัน
ใช่ป่ะ
ไม่ได้มันปีนหมดเลยมันปีนหมดเลย
โอ้โหนัวจัดฝั่งนั้น ว่าอยู่ว่ารถมันจะขับไปชาร์จตอนแรกมันขับขึ้นบ้านบนไป2 คันที่เหลือขับดิ่งไปหายไปหมดเลยเจนเหลือ4 หน่อ2 ห่อไฟไข่
พี่สตีขวาเมื่อกี้เนินวิ่งมา
เนินไหน
เนินพี่สตีขวา
เฮ้ย
ไม่ต้องสนกู
ไม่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 ไอ้ติ๊ดใจเพื่อน
เฮ้ยบ้านนี้ไม่มีคนมักติกินมักติไม่มีคนกิน
มาก่อนมาก่อน
กูขอบใจที่มึงช่วยกูนะเว้ยถึงแม้กูจะไม่รู้ว่ามึงจะช่วยกูทำไมก็ตาม
ไปได้ไกลไปได้ไกลเว้ยฟังนะเว้ยเราห้ามโผล่ไปน็อกนะเราอยู่ของเรา ไม่โดนไม่โดนอย่าไปกังวลอย่าไปกังวลไม่มีอะไรไม่มีอะไรอย่าตื่นตระหนกไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ออกแม่นได้ปุ่มว่า
เป็น
พี่ระเบิดดักไว้พี่ระเบิดดักไว้
โอ้โห
บังตาธัมโมพุทโธพุทธายะเชื่อกูไปเอาปืน
ระเบิดไม่ได้วะ
สายบนยิงสายบนยิง
โอ้โหเชี่ยไม่มีปืนเลย
เมาเว้ยมาเว้ย
เว้ย เปิดกำลังใจให้เพื่อนๆหน่อยดิ
เด้งหมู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 เด้งไอหมูเด้งมันร้องยังไง อย่ามาจับ
เรามีปืนแล้วเว้ยเรามีปืนแล้วเว้ย
โอ้โหฟาร์มเจอเกาะเจออะไรกูโคตรจะรู้สึกดีเลยว่ะ
กูมีเดทใช้
ของเริ่มมาแล้วว่ะ
อันนี้ค่อยมีกำลังใจเล่นหน่อย
เราฟาร์มแบบเพลินมากไม่ได้นะเพราะวงไวนะ
งั้นพี่ไม่ฟาร์มนะพี่ไปเอาที่ศพ
โอเค
ศพเพื่อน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 
พี่ออกเรามาที่พี่พี่ออกขึ้นมาพี่พี่ออกขึ้นมาพี่พี่ออกขึ้นมาพี่เร็วเร็วเร็วพี่ทีมมันเป็นคนที่มาแล้วมีคนที่มาแล้วพี่เกือบตาย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เขายิง
เขา
เจ็บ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 ยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้วเพื่อนยิงแล้ว
นี่มา
วงเรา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 ให้ปิดประตูเราติ
กูแค่สบตานิดเดียวเอง
ตีกู9 คนนะมึงเกรงใจกันนิดนึง
เฮ้ยมันคือไทเปกับเวียดนามอ่ะ
ใช่ไทเปกับเวียดนามบนเขาเราอ่ะ
ถ้าเคมได้ก็อยากให้เคมนะ
มาให้หมดเลยได้ปะ
ไปหมดเลยไปหมดเลย
แต่ก็เท
วิ่งนะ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 
วิ่งวิ่งวิ่ง
เฮ้ยโหวงสวยด้วย
ใช่เคมได้เคมได้คือแชมป์เลยเคมได้คือแชมป์เลยผมว่าพยายามชิดชิดชิดเดินที่สามแล้วค่อยๆนวดไปสวยเพิ่ม
ระวังติ๊กสี่นะมันอยู่ขอบวงมันยังไม่เคลียร์นะเฮ้ยมาหาผมดิมาหาผมดิใครตามผมมาพี่นิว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 
เฮ้ยเขามาหัวพี่ปั๊บเหลือหนึ่งเลย
ดันต้อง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 ดัน
เหลือหนึ่งนะ
ได้ได้
โอ้โห
เราเล่นกลับล่างเราเล่นกลับล่างให้มันตีไป ทุกคนวิ่งลงมาทุกคนวิ่งลงมาทุกคนวิ่งลงมา
ลงอยู่ลงอยู่ลงอยู่
มีคนอยู่กลางทุ่งมีคนอยู่กลางทุ่งระวังแถวนี้
เดี๋ยวมาให้เดี๋ยวมาให้
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
นี่เลยนี่เลย
เฮ้ยบนเขาซ้าย ไม่ตัดเลยไม่ดันตัดเลยไม่ดันตัดเลยฟังอย่าไปน็อกกับตัวกลางทุ่งนะพยายามเอาต้นไม้บังไว้นะเพราะว่าข้างบนจะมาตีเรา
น้องกลางทุ่งกลางทุ่งหลังรถแทรกเตอร์
ใช่เคม
ไหน
บนหัวมี
ไปเตียวมาเลยเตียว
พี่กับผมมาฆ่าพี่พี่เดี๋ยวเราต้องเอานะพี่
แม่งพ้นไปแล้วว่ะ
ไม่พ้นพี่อยู่เหนือต่ำบ้านเราพี่
พี่กินอยู่นี่เลย
ลงไม่ได้กี่แล้วอ่ะไม่ได้แล้ว
น้อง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 
สวยสวยสวยกดไปเรื่อย
เหลือแค่ตัวเดียวเหลือแค่ตัวมาส้มแท็กซี่น้องไปแล้ว
ถ้าคันไหนตัดยางได้ตัดเลยพี่กิน พี่ต้องตัดต้องตัดต้องตัดถ้ามันไม่มีรถเล่นคือมันจบพี่กิน
ไม่ตาย
อุ้ยเอาใครยิงหัว
ตีก่อนเดี๋ยวข้ามตีก่อน
คนยิงใครก็ได้ยิงติ๊กเจ็ดได้คนหนึ่งได้ปะไอตัวสไนอ่ะตัวสไนยิง
เฮ้ย สวยกิน
โดนมือโดนมือน้องน้องน้อง
เข้ามาเข้ามาวิ่งเข้ามาวิ่งเข้ามาเดี๋ยวเขาให้วิ่งมาวิ่งมารอดอยู่แล้วเออ
ใครยิงได้ปะ สวย
หลังรถดำอีกตัวนึงหลังรถดำฟ้า
ตามให้ก่อนเดี๋ยวโดนลัด
ไอ้หลังโล่หลังโล่หลังโล่
โอ้ย โอ้โหกำลังใจนี่เลยไม่เห็นโล่เห็นแต่ฟันแดง
เฮ้ยเหลือ2
พี่ดับของหน่อยพี่ดับของหน่อยพี่ดับของหน่อย
มีเท่านี้เลยกินมีเท่านี้เลยกินอยู่ในรถเท่านี้เลยไปเลย
กินรถแดงได้กินรถแดงได้ สวยรถแดงมาขวา ตัว เจ็บมากกินกูเห็น
แม่
มาว่ะ